ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวัน ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมมกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับมาพบกับร้านรามสูร Channel นะครับร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมย้ำนะครับพี่น้องร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับพี่น้องนะครับวันนี้จะพาพี่น้องนะครับผมมาชมนะครับสินค้าเครื่องเสียงนะครับมีตัวไหนเข้ามาใหม่นะครับผมท่านไหนต้องการขายเครื่องเสียงนะครับพี่น้องรับซื้อนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยกชุดหรือว่าแยกชิ้นนะครับแยกชิ้นนะครับผมทักไลน์ส่งรายละเอียดเข้ามาดูนะครับก็ราคาตีกันตีราคากันไปนะครับผมถ้าอยู่พื้นที่ห่างไกลนะครับอ่ะส่งสินค้ามานะครับพี่น้องราคาเราคุยกันเรียบร้อยนะครับส่งสินค้ามานะครับเช็คเสร็จสินค้าใช้ได้ปกตินะครับก็โอนตังให้ตามจำนวนที่ ตกลงกันนะครับส่วนท่านไหนที่อยู่ใกล้ก็ยกมาที่ร้านได้เลยนะครับถ้าเป็นยกชุดนะครับผมยินดีวิ่งรับเองถึงที่นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็มีสินค้ามาให้พี่น้องได้เลือกชมกันนะครับ และก็จะแจ้งนิดนึงนะครับพี่น้องกับเรื่องเกี่ยวกับการส่งสินค้าด้วยนะครับพี่น้องก็ตอนนี้นะครับผมขนส่ง นิ่มเอ็กเพรสนะครับทำการปรับราคาอีกแล้วนะครับพี่น้องก็ถ้าเป็นสินค้าชิ้นใหญ่ๆนะครับตู้หรือว่า power amp นะครับที่น้ำหนักเยอะๆนะครับค่าส่งก็จะสูงขึ้นนะครับเกือบเท่าตัวพี่น้องนะครับเกือบเท่าตัวเลยนะครับเพราะว่า ขนส่งเพิ่งแจ้งมานะครับเพิ่งแจ้งมาว่า ถ้าเป็น ภายในภาคอีสานนะครับราคาเดิมนะครับแต่ถ้าข้ามภาคก็คือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้นะครับภาคเหนือนะครับราคาก็จะเท่ากับ พื้นที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับซึ่ง ราคาค่อนข้างสูงนะพี่น้องก็คือเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับก็คืออย่างตู้นะครับตู้ใบนี้นะครับตู้สิบแปดนิ้วนะครับราคานะครับ ราคาส่งนะครับผมเพิ่งส่งไป ก่อนปีใหม่นะครับก่อนปีใหม่ก็คือส่งส่งข้ามจังหวัดไปภาคเหนือนะครับตัวนี้ ค่าส่งอยู่ที่สามร้อย สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าอ่ะเอาตามราคาที่ขนส่งแจ้งมานะครับตัวนี้ก็จะตกอยู่ที่ใบละห้าร้อยห้าบาทนะครับพี่น้องซึ่ง ค่อนข้างสูงนะพี่น้องก็คือ ตอนนี้กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะรับมือยังไงนะครับกับภาระค่าส่งที่มันสูงขึ้นนะครับเพราะว่าพี่น้องซื้อไปนะครับผมมันไม่คุ้มนะครับเพราะว่า บางทีครับซื้อตู้สองใบนะครับ ราคาค่าส่งได้ตู้อีกหนึ่งใบนะครับพี่น้องก็ น่าจะลำบากนะครับสำหรับ พ่อค้าขายเครื่องเสียงนะครับขายสินค้าใหญ่ๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นิ่มเริ่มใช้นะครับเริ่มปรับใช้ วันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันแรกเลยนะครับ ก็คือ ราคานะครับผมถ้าเป็นในภาคก็จะยังราคาเดิมอยู่แต่ถ้าข้ามภาคนะครับก็จะคิดราคาเดียวกับกรุงเทพนะครับซึ่ง เพิ่มขึ้นจากเดิมเกือบเท่าตัวนะครับผมก็ยิ่งน้ำหนักเยอะ ค่าส่งก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็นเท่าตัวเลยนะครับพี่น้องอ่าอันนี้ ทางร้านก็ค่อนข้างคิดหนักนะครับ เกี่ยวกับอ่าค่าส่งนะครับที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าทางร้านของเราส่วนมากนะครับ สินค้าจะเป็นส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีไม่คิดค่าส่งนะครับ ผมก็ ค่อนข้างจะคิดหนักอยู่นะพี่น้อง ก็คืออย่างดอกลำโพงพี่น้องก็คือ ปกตินะครับ ดอกลำโพงผมส่งนะครับ ก็ ส่วนมากจะขาดทุนทุกรอบนะครับ เพราะว่าผม ผมจะบวกแค่ดอกละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแต่ว่าถ้า ถ้าในภาคอีสานนะครับ ก็ จะขาดทุนประมาณดอกละยี่สิบบาทนะครับ แต่ว่าถ้าตอนนี้ก็คือถ้าส่งข้ามภาคนะครับ ถ้าส่งข้ามภาค ก็คือก็จะเพิ่มขึ้นมา เกือบดอกละหนึ่งร้อยเลยนะครับพี่น้องก็คือจากจากดอกละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็จะขึ้นมาประมาณดอกละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับพี่น้องก็คือ ค่อนข้างสูงแล้วก็ส่วนมากนะครับ สินค้าที่เป็นเกี่ยวกับดอกลำโพง ก็ส่งไปลุ้นไปพี่น้องนะครับ ส่วนมาก ก็ส่งไปมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับสิบตัวก็ น่าจะมีปัญหาอย่างน้อยๆก็ สองถึงสาม รอบนะครับ ถึงจะแพ็คดีแค่ไหนก็ไม่รอดนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งคือ อ่าของนิ่มเอ็กเพรสนะครับจะ สินค้าเครื่องเสียงนะครับ ทุกชิ้นทุกชิ้นนะครับ ก็คือจะไม่มีการรับประกันสินค้าให้นะครับ เขาจะแจ้งชัดเจนเลยว่าไม่รับประกันนะครับ สินค้าแตกสินค้าหักเขาไม่รับประกันก็คือทางร้านเราก็รับผิดชอบกันเต็มๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ และทีนี้ค่าส่งมันสูงขึ้นนะครับ พี่น้องก็ บางที่นะครับสินค้าตัวไหนที่ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ก็จะเน้นรับเองเด้อพี่น้องนะครับ ชิ้นไหนที่มันมันเล็กๆนะครับ พอแบกรับค่าส่งได้ก็จะ พยายามส่งให้พี่น้องนะครับ แล้วก็ราคาก็อาจจะมี ปรับบวกค่าส่งเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับผมขายว่ายากแล้วนะพี่น้องนะครับ ส่งไปก็ต้องลุ้นอีกนะครับ ว่าสินค้าส่งไปถึงมือลูกค้า อาจจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ แล้วก็ค่าส่งก็แพงด้วยนะครับ ผมก็คือสินค้าเสียหาย ทางร้านเราก็ต้องรับผิดชอบเองนะครับ ก็คือคนส่งของไม่ได้รับผิดชอบให้เรานะครับ พี่น้องอ่ะอันนี้ก็ อนุมาแจ้งกันนะครับ ผมอ่ะเริ่มสินค้าวันนี้เลยนะครับ พี่น้องตัวไหนส่งได้เดี๋ยวผมแจ้งนะครับ ตัวไหนส่งไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเด้อพี่น้องนะครับ มาเริ่มจากนะครับ ผมดอกลำโพงนะครับสิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วโกโบรินะครับ ตัวนี้สิบสองนิ้วโกโบริโค้งปั๊มนะครับ เป็นดอก สิบสองนิ้วห้าร้อยวัตต์นะครับสิบสองนิ้วห้าร้อยวัตต์เดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับ นะครับ ผมสภาพตามนี้เด้อพี่น้อง เหมือนจะ มีรอยแกะหมวกนะพี่น้องนะครับ แต่ก็ แค่เหมือนนะครับ พี่น้องยังไม่ เดี๋ยวดูตรงคออีกทีหนึ่งนะครับ กับตรงคอเนียนอยู่นะครับ ตรงหมวก ตรงหมวกก็คลับคล้ายคลับคาพี่น้องนะครับ เหมือนจะเดิมนะครับ เหมือนจะเดิม แต่ก็ไม่กล้าการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับแต่ตรงคอก็สวยอยู่นะครับตัวนี้ก็ น่าจะเป็นไว้ สองนิ้วครึ่งนะครับผมโอบอ้อมนะครับโอบอ้อมโกโบรินะครับรุ่นสิบสองนิ้วนะครับอ่ะท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ขายดอกละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งนะครับดอกละหกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับราคานี้เลยนะครับพี่น้อง นี่ครับผมใช้งานได้ปกตินะครับทั้งสองดอกเลยนะครับอ่ะดอกละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยพี่น้องนะครับแล้วก็คาเนะนะครับพี่น้องคาเนะ รุ่น ดี เค หนึ่งสอง แอล นะครับคาเนะ ดี เค หนึ่งสอง แอล นะครับนี่ครับตัวนี้น่าจะเดิมนะครับนี่ครับ สีสวยนะครับ นะครับตัวนี้ก็ไว้เท่ากันนะครับกับโกโบรินะครับสองนิ้วครึ่งนะครับ อ่ะแล้วก็อีกดอกหนึ่งนะครับ อ่ะอีกดอกหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสภาพตามนี้เด้อพี่น้องนี่ ครับผมมันคนละรุ่นนะครับก็จะดูยากหน่อยนะครับ ว่าเดิมหรือไม่เดิมนะครับแต่ตรงคอนะครับคอสวยอยู่นะครับคอไม่มีรอยรื้อนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะตัวนี้ก็จะไปนะครับราคาเดียวกันพี่น้องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกับอ่าตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่กว่านะครับตัวนี้จะเป็นมรกต อ่ารุ่นใหม่นะครับเป็น Mark ทู นะครับตัวนี้จะเป็น D ดี เค นะครับหนึ่งสองนะครับหนึ่งสอง แอล นะครับ เดี๋ยวดูขนาดไว้ให้พี่น้องนิดนึงนะครับ อ่าขนาดไว้เท่ากันพี่น้องนะครับไว้เท่ากันนะครับแต่จะเป็นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ก็ดอกละหกร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่น้องนะครับราคานี้พร้อมส่งทั่วไทยนะครับพร้อมส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ network นะครับผม network สองทางนะครับนี่ครับ คู่นี้นะครับคู่นี้หกร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับคู่นี้หกร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับเป็น network สองทางนะครับส่วนคู่นี้อ่าห้าร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งนะครับ อ่าคู่นี้ห้าร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับคู่นี้หกร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับแล้วก็ มาที่มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์นะครับเป็นของ Studio Master นะครับผมขับ เอ็ก เอส หก นะครับตัวนี้มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผมสิบหกโปรแกรมนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับผมหน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ นะครับผมช่องใหม่สองช่องนะครับนี่ครับ สภาพสวยๆสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับตัวนี้ของใหม่เกือบหมื่นพี่น้องนะครับราคามือสองนะครับผมไม่ ไม่ถึงครึ่งนะพี่น้อง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพี่น้องลองไป search ดูได้นะครับตัวนี้นะครับส่วนมากจะเป็น อ่าขายส่วนมากจะเป็นสินค้าขายนอกนะครับผมก็คือแถวไทยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ จะไม่ค่อยพบเท่าไหร่นะครับตัวนี้จะเป็น สินค้าส่งออกมากกว่านะครับอ่ะท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้นะครับ มิกเซอร์นะครับผม Studio Master นะครับผมขับ เอ็ก เอส นะครับหกนะครับพี่น้องลองเข้าไป search ดูใน Google นะครับเช็คราคาดูได้เลยนะครับตัวนี้อ่ะถูกแน่นอนนะครับถูกแน่นอนนะครับแล้วก็มาที่ดอกกิฟนะครับกิฟ จี พี เอ นะครับหนึ่งแปดเก้าเก้านะครับกิฟ จี พี เอ หนึ่งแปดเก้าเก้านะครับดอกนี้พี่น้องนะครับเป็นดอกขาดเด้อพี่น้องแต่ว่าสภาพใหม่นะครับสภาพใหม่ยังไม่เคยแกะซ่อมนะครับ นี่ครับยังไม่เคยแกะซ่อมนะครับสภาพหน้าดอกเหมือนกันทั้งสองดอกนะครับไม่เอี่ยมเลยนะครับตัวนี้ เป็นดอกไม้เอี่ยมเลยนะครับผมแต่เป็นดอกขาดนะพี่น้องนะดอกไม่ดังเด้อดอกเสียนะครับต้องไปเปลี่ยนไว้นะครับพี่น้องอ่ะตัวนี้นะครับผมท่านไหนสนใจนะครับผมอ่ะราคานะครับผมราคาพร้อมส่งนะครับคู่นี้นะครับสองดอก สองพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับแต่ถ้าท่านไหนนะครับมารับเองที่ร้านนะครับผมเอาแค่ สองพันห้าร้อย พอนะครับท่านไหนมารับเองที่ร้านนะครับคู่นี้เอาแค่ สองพันห้าร้อย พอนะครับพี่น้องเอาไปเปลี่ยนไว้นะครับใช้งานได้นะครับตัวนี้เป็น กิฟนะครับ จี พี เอ หนึ่งแปดเก้าเก้านะครับเป็นแม่เหล็กสองชั้นนะครับพี่น้องนะครับเป็นแม่เหล็กสองชั้นเด้อตัวนี้นะครับเป็นโครงปั๊มนะครับแต่แม่เหล็กจะเป็นแม่เหล็กสองชั้นนะครับพี่น้องนี่ครับ เป็นแม่เหล็กสองชั้นนะครับท่านไหนหาอยู่นะครับอ่ะนี่ครับสวยๆเลยครับพี่น้องนะครับอ่ะเปลี่ยนไว้ใช้ได้เลยนะครับพกพาพกอะไรยังใหม่เอี่ยมนะครับอ่ะท่านใดสนใจนะครับผมแล้วก็มาดูที่ ดอกสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วคาเนะนะครับคาเนะอ่า เค เอ็น หนึ่งห้า เค เอ สองสองนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นไว้สามนิ้วนะครับโครงหล่อนะครับไว้สามนิ้วโครงหล่อนะครับตำหนินิดหน่อยนะครับอ่าตำหนิจะมีนะครับตรงหมวกนิดหน่อยแต่เป็นดอกเดิมนะครับไม่เคยซ่อมนะครับ ทั้งสองดอกนะครับจะมีตำหนิที่ที่หมวกเหมือนกันนะครับ ครับมีตำหนิที่หมวกนะครับนิดหน่อยนะครับอ่าดอกเป็นดอกเดิมนะครับดอกไม่เคยซ่อมนะครับไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้จะเป็นไว้สามนิ้วโครงหล่อนะครับไว้สามนิ้วโครงหล่อนะครับตัวนี้อ่ะท่านใดสนใจนะครับผมดอกละเก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับดอกละเก้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ดอกสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วคานี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่น เค เอ สองหนึ่ง นะครับคานิ้วอ่ะคาเนะนะครับ เค เอ สองหนึ่ง นะครับดอกเดิมๆเหมือนกันพี่น้องนะครับทั้งสองดอกนะครับไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับแต่ตัวนี้ ขออนุญาตไม่ส่งเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าดอกโครงปั๊มนะครับส่วนใหญ่อ่า ส่งไปสิบดอกพังสักห้าดอกนะครับพี่น้องก็คือกำไรแค่ตัวละร้อยนะครับผมส่งไป พังนะครับก็ เอากลับมาก็คือทิ้งนะครับพี่น้องเพราะว่าอ่าขนส่งไม่รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับตัวนี้ขออนุญาตท่านที่สะดวกนะครับเข้ามารับเองได้เด้อสำหรับดอกสิบห้านิ้วโครงปั๊มนะครับเพราะว่า จะแพ็คดีแค่ไหนก็ไม่รอดนะครับพี่น้องลองแล้วนะครับเพราะว่าพยายามแพ็คให้ดีที่สุดแล้วนะครับถ้าเป็นดอกโครงปั๊มไม่รอดนะครับถ้าดอกสิบห้านะครับสิบห้า สิบแปดนี่ยากนะครับอ่าถ้าเป็นสิบสองปั๊มพอได้นะครับเพราะว่าดอกมันเล็กน้ำหนักไม่เยอะนะครับอ่ะอันนี้อ่ะคู่ละพันห้านะครับพี่น้องนะดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเดิมๆเลยนะครับขอท่านที่สามารถเข้ามารับเองได้นะครับและก็ดอก เบสนะครับดอกเบส พี อาร์ Pro Plus นะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอ แอล สามหนึ่ง เอส นะครับ เอ แอล สามหนึ่งห้า พี่น้องขออภัยนะครับ เอ แอล สามหนึ่งห้า นะครับตัวนี้กำลังวัตต์นะครับกำลังวัตต์ max นะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับดอกสภาพมือหนึ่งนะครับนี่ครับ มาเอี่ยมเลยนะครับมาเอี่ยมมีทั้งหมดสี่ดอกนะครับ ดอกมาเอี่ยมเลยพี่น้องนะครับมีทั้งหมดสี่ดอกนะครับท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ส่งได้นะครับดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับขายเป็นคู่นะครับดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยพี่น้องนะครับขายเป็นคู่นะครับเดิมๆนะครับไว้สี่นิ้วนะครับตัวนี้เป็นสเปคเดียวกับสิบแปดนิ้วนะครับแม่เหล็กใหญ่นะครับสองร้อยยี่สิบมิลนะครับ แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบมิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ยี่สิบห้ามิลนะครับตัวนี้ไว้สี่นิ้วนะครับผมสเปคสิบแปดนะครับพี่น้องท่านไหนหาไว้ ทำเป็นเบสนะครับทำเป็นเบสได้ทำเป็น mid low ได้นะครับพี่น้องตัวนี้นะครับเสียงดีนะครับเบสหนาเบสแน่นนะครับดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับทั่วไทยนะครับพี่น้องอ่ะตัวนี้ส่งให้ได้นะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ Power Amp เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี นะครับวันนี้มีเข้ามาสองแท่นนะครับสวยๆนะครับเป็น ซี สองพันสอง กับ ซี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับพี่น้อง นะครับผม นะครับพร้อม rack ไม้นะครับพร้อม rack ไม้นะครับตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับก็คือก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวขอแจ้งนิดนึงก่อนหน้านี้นะครับถ้าเป็น Power Amp เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี ครับถ้าใส่ rack แบบนี้นะครับราคาพร้อมส่งนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไม่เกิน สองร้อยแปดสิบ นะครับผมแต่ว่าอ่าถ้าเป็นราคาใหม่นะครับตามที่อ่าเขาแจ้งมานะครับตัวนี้ก็จะขึ้นไป สามร้อย เกือบสี่ร้อยพี่น้องนะครับสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบเลยนะครับก็คือค่าส่งก็จะเพิ่มขึ้น สูงมากนะครับยกเว้นว่านะครับพี่น้องจะอยู่ภาคอีสานนะครับถ้าอยู่ภาคเหนือภาคตะวันออกนะครับภาคกลางนะครับ ค่าส่งก็จะอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทเลยพี่น้องนะครับค่าส่งค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้สภาพสวยพร้อม rack นะครับพี่น้องอะ ราคาพร้อมส่งนะครับราคาพร้อมส่งนะครับ เอ็น พี อี สี่พันแปดร้อย พร้อมส่งพร้อม rack นะครับพี่น้องอ่ะ แปดพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ แปดพัน บาทพร้อมส่งนะครับส่วน ซี สองพันสอง นะครับผม พร้อม rack นะครับผม rack เป็น rack ตัวเดียวกันพี่น้องสีสวยเหมือนกันนะครับผม นี่ครับสีสวยแบบนี้เลยนะครับ ซี สองพันสอง นะครับ เก้าพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ เก้าพัน บาทพร้อมส่งนะครับพี่น้องก็ถ้าเข้ามารับเองนะครับพี่น้องก็ หักออกเลยนะครับผมแท่นละสามร้อยนะครับแท่นละสามร้อยนะครับก็คือถ้าส่งผมขาดทุนนะครับอ่ะท่านใดสนใจเด้อนะครับผม สี่พันแปดร้อย นะครับผมแท่นละ แปดพัน บาทนะครับ ซี สองพันสอง แท่นละ เก้าพัน บาทราคานี้พร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนมารับเองอ่ะ ลดให้แท่นละสามร้อยนะครับพี่น้องอ่ะท่านใดสนใจนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผมประดิษฐ์นะครับประดิษฐ์ อ่ารุ่น หนึ่งพัน เอ นะครับประดิษฐ์รุ่น หนึ่งพัน เอ นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูไส้ข้างในนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับสิบแปดโครงหล่อนะครับอิ่มๆเลยนะครับตัวนี้สี่ดอกนะครับโครงหล่อนะครับได้ทุกสเปคนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผม MOSFET นะครับอ่าเปลี่ยนเป็น N Channel นะครับเปลี่ยนเป็น MOSFET N Channel นะครับนี่ครับนะครับมี MOSFET ทั้งสองฝั่งนะครับตัวนี้แรงมากนะครับพี่น้องนะครับก็ ปกติตัวนี้จะเป็นเฟสจานบินนะครับตัวนี้อ่าเปลี่ยนเป็น N Channel นะครับพี่น้องนะครับเป็น ประดิษฐ์ หนึ่งพัน เอ ไฟวนนะครับตัวไฟติดปกตินะครับไฟวิ่งติดนะครับอ่ะตัวนี้อ่ะคลิปนี้ผมจัดโปรนะครับจัดโปรขายแบ่งปันพี่น้องไปถูกๆเลยอ่ะผมเอาแค่แท่นละ หกพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ หกพันแปดร้อย บาทพร้อมจัดส่งเลยพี่น้องนะครับค่าส่งตัวนี้น่าจะใกล้ๆสี่ร้อย บาทเลยครับสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบนะครับไม่อยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้น้ำหนักตัวน่าจะ เกินสี่สิบโลพี่น้องนะครับอ่ะถ้าใครสนใจเด้อแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Maximum นะครับ Maximum Sound เอ็ม เอ็กซ์ ห้าพัน นะครับตัวนี้อ่าตำหนินิดหน่อยก็คือจะเป็นตรงไฟนะพี่น้องก็คือถ้าเราเร่งเบาไฟไฟมันก็จะติดเบานะครับถ้าเราเร่งสูงไฟมันก็จะติดสูงนะครับแต่ว่าทั้งสองข้างใช้ได้ปกตินะครับก็คือไฟติดทุกดวงนะพี่น้องแต่ว่าถ้าเราเปิดไม่แรงนะครับผมไฟอ่าตรงไฟสว่างไฟ channel ตรงนี้มันก็จะเบาไปด้วยนะครับพี่น้องอ่ะแต่ว่า ไม่จีไม่ฮัมนะครับผมใส่ในสวยๆนะครับตัวนี้อ่ะท่านใดหาอยู่เด้อสิบแปด นิ้วได้นะครับผมอ่ะโครงปั๊มคาราสามนะครับโครงหล่อคาราสองอิ่มๆนะครับขับกลางได้คาราสี่นะครับอ่ะท่านใดสนใจนะครับ Maximum Sound นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าพัน นะครับตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับเป็น switching นะครับเป็น switching เอ บี นะครับแล้วก็มาที่ power amp นะครับ power amp ประกอบนะครับตัวนี้เป็นแท่นประกอบนะครับผม สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์หม้อแปลงใหญ่ๆนะครับ capacitor ลูกใหญ่ๆเลยแปดลูกนะครับตัวนี้สวยมากนะครับนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยพี่น้องนะครับสิบแปดโครงหล่อค่าละสองพี่น้องโครงปั๊มค่าละสามดอกนะครับหรือว่าจะเอาไปขับกลางได้นะครับค่าละสามเนอะสำหรับตัวนี้นะครับนะครับสวยๆนะครับสวยๆตัวนี้ก็เอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับสวยๆนะครับหม้อแปลงใหญ่มากตัวนี้นะครับหม้อแปลงใหญ่มากนะครับท่านใดหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่น้องแต่ก็มาที่ power amp นะครับประกอบอีกหนึ่งแท่นนะครับตัวนี้ จะเป็น N channel นะครับผมหนึ่งข้างแล้วก็เป็นแบบไบโพล่าหนึ่งข้างนะครับนะครับอันนี้ฝั่งนี้จะเป็น N channel นะครับ นะครับ N channel นะครับ N channel รู้สึกว่าจะเป็น N channel สิบสอง คู่นะครับส่วนไบโพล่าจะเป็น สิบ คู่นะครับตัวนี้ก็ สิบแปด โค้งหล่อได้ข้างละสองนะครับแต่ว่าทั้งสองฝั่งนะครับผมมันเป็นภาคขยายคนละ อย่างกันนะครับผมก็คือเสียงมันก็จะ ข้างหนึ่งอาจจะดังกว่านิดนึงนะครับอีกข้างหนึ่งก็อาจจะเบากว่านิดนึงนะครับก็คือถ้าพี่น้องไปเล่นสองคูณสองนะครับตัวนี้สบายเลยพี่น้องนะครับสองคูณสองสบายเลยนะครับ N channel ไว้ขับเบสนะครับส่วนไบโพล่าไว้ขับเสียงกลางนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับไม่จีไม่ฮัมนะครับ นะครับด้านหน้าก็สวยอยู่นะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ แบ่งปันพี่น้องนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทพอนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับสิบแปดโค้งหล่อได้ค่าละสองนะครับพี่น้องแต่เสียงอาจจะไม่เท่ากันพี่น้องก็ข้างหนึ่งก็บิดขึ้นสูงหน่อยข้างหนึ่งก็อ่าบิดให้มันใกล้เคียงกันนะก็ไม่มีปัญหานะครับใช้ได้ปกติเลยนะครับท่านใดสนใจเด้อ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ตู้นะพี่น้องนะครับตู้ก็อ่าท่านไหนสนใจนะครับผมตู้ส่วนมากน่าจะส่งไม่ส่งไม่ได้นะครับก็คือ ถ้าพี่น้องสู้ค่าส่งไหวก็ ส่งให้ได้นะครับเฉพาะท่านที่สู้ไหวเด้อเพราะว่าอ่าตามที่ผมไปเช็คราคาดูแล้วนะครับค่าส่งก็ก็คือถ้าห้าสิบโลนะครับห้า ส่วนมากตู้เบสนะครับ จะเกินห้าสิบโลนะครับจะเกินห้าสิบโลนะครับก็คือถ้าห้าสิบโลถ้าอยู่ในภาคอีสานก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับแต่ถ้า ข้ามภาคนะครับก็จะตกไป ห้าร้อยกว่าบาทเลยนะครับห้าร้อยกว่าบาทเลยแต่ถ้าเกินห้าสิบโลนะครับผมขนส่งเขาจะคิด เกินไปกิโลเขาก็จะบวกกิโลละสามสิบบาทนะครับพี่น้องก็ ถ้าเกินไปหกสิบโลก็โอ้ใบหนึ่งก็ ตก หกเจ็ดร้อย เลยพี่น้องนะครับค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ตู้ขอท่านที่สะดวกเข้ามารับเองได้ดีกว่านะครับพี่น้องอันนี้ก็ ผีเสื้อนะครับผีเสื้อสิบแปดนิ้วนะครับไม้อัดแท้นะครับคู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ตู้ซึนามินะครับ ของค่าย ที เอ นะครับตัวนี้ก็คู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลหูจับเหล็กคู่นะครับแล้วก็ตู้ ตัวนี้จะเป็นตู้ร้านอาหารนะครับพี่น้องนะครับเป็นตู้มาร์คเวลนะครับ เป็นตู้มาร์คเวลตู้เปิดนะครับตู้เปิดสิบแปดนิ้วนะครับมีล้อพร้อมนะครับตัวนี้ก็ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับขอท่านสามารถเข้ามารับเองได้นะครับแล้วก็ตู้ไทยออดิโอนะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นดอกนะครับเป็นดอกคานินะครับเป็นดอกคานิแปดร้อยวัตต์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับ ขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับตัวนี้นะครับถ้าราคามารับเองพี่น้องนะครับราคารับเองนะครับนะครับตู้สวยๆเลยไทยออดิโอนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นดอกโครงปั๊มนะครับเพื่อให้ราคามันต่ำลงนะครับพี่น้องอ่ะสำหรับท่านไหนที่งบ ไม่เยอะนะครับตัวนี้ก็ ถ้าราคาพร้อมส่งนะครับตัวนี้อยู่ที่ใบละ สามพัน บาทพร้อมส่งนะครับใบละ สามพัน บาทพร้อมส่งนะครับก็คือส่งได้ทั่วไทยพี่น้องนะครับส่งได้ทั่วไทยนะครับท่านไหนมารับเองนะครับผมใบละ สองพันห้าร้อย นะครับท่านไหนมารับเองนะครับตัวนี้ใบละ สองพันห้าร้อย พอนะครับแล้วก็ตู้ บี วี นะครับ บี วี สิบห้า นิ้วนะครับตู้เบสนะครับสิบห้านิ้วจะเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลเลยนะพี่น้องนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลสีระเบิดนะครับตัวนี้นะครับตู้ บี วี นะครับตู้ บี วี ตะแกรงปั๊มนะครับ บี วี สิบห้า นิ้วตะแกรงปั๊มไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับมี ช่องนะครับสำหรับ ตั้งขามอนิเตอร์นะครับผม หูจับเหล็กนะครับเป็นหูจับเหล็กนะครับด้านหลังก็จะเป็นเพจนะพี่น้องนะครับด้านหลังก็จะเป็นเพจนะครับตัวนี้จะเป็นดอกกิฟนะครับเป็นดอกกิฟโครงหล่อนะครับดอกกิฟโครงหล่อสิบห้านิ้วนะครับตัวนี้ราคารับเองนะพี่น้องอยู่ที่ใบละ สามพัน บาทนะครับรับเองใบละ สามพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเกี่ยวกับค่าส่งเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับให้พี่น้องได้รับทราบกันนะครับผมและก็มาที่ตู้นะครับผมตู้สิบห้านิ้วนะครับ ตู้สิบห้านิ้วพร้อมใช้งานนะครับดอกก็จะเป็นดอกนะครับตัวนี้เลยนะครับดอก ไอ เอ็ม เอฟ นะครับเดิมๆนะครับแหลมจะเป็นแหลมนะครับแหลมตองแปดนะครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับผมตะแกรงมีครบด้วยพี่น้องนี่นะครับตะแกรงมีครบนะครับตัวนี้ ท่านไหนสนใจนะครับท่านไหนสนใจนะครับผมราคาพร้อมจัดส่งนะครับราคาพร้อมจัดส่งคู่นี้ เอา สามพันห้าร้อย บาทพอนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ นะครับ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับส่งได้ทั่วไทยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ เป็นตู้ อ่าเขาเรียกอะไรเนาะตู้ mid low นะครับพี่น้องเป็นตู้ mid low นะครับขออภัยนะครับเป็นตู้ mid low นะครับตัวนี้ ดอกอันนี้ผมไม่ได้แกะดูจริงๆเด้ออาจารย์เด้อนะครับต้องขออภัยหลายๆท่านนะครับที่ทักเข้ามาสอบถามเรารบกวนดูคลิปนะครับให้ละเอียดนิดนึงนะครับพี่น้องอันนี้ไม่ได้แจ้งนะครับรายละเอียดดอกเด้อแต่ดอกเป็นดอกเดิมทั้งหมดนะครับนี่ครับนี่ครับดอกเดิมๆเลยนะครับดอกเดิมๆนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นดอกโครงหล่อโครงปั๊มนะครับเพราะว่าไม่ไม่ได้แกะจริงๆนะครับยังไม่มีเวลาเลยนะครับ นะครับก็คือขายราคาถูกๆนะพี่น้องถ้าแกะเจอโครงหล่อนะครับราคาอาจจะสูงกว่านี้นะครับพี่น้องนี่ครับดอกเดิมๆแน่นอนนะครับพี่น้องดูจากด้านหน้านะครับอันนี้ก็ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่ะ ผมเอาแค่อ่ะคู่นี้ผมเอาแค่ สองพันห้าร้อย พร้อมส่งพอพี่น้องอ่ะแบ่งปันนะครับอ่ะคู่ละ สองพันห้าร้อย พร้อมจัดส่งนะครับอ่ะท่านใดสนใจเด้อครับผมคู่นี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผมส่งได้ทั่วไทยนะครับส่วนนะครับตู้สี่ใบนี้พี่น้องขอท่านที่สามารถนะครับเข้ามารับเองได้เดี๋ยวผมขายเทนะครับขายโละให้เลยนะครับราคาถูกๆนะครับขายขาดทุนไปเลยนะครับพี่น้อง อ่าก็คือราคานี้นะพี่น้องนะครับผมก็ไม่ขอลดอีกแล้วนะครับนะครับตู้สิบสองนิ้วนะครับผมสองคูณสองนะครับผมด้านหลังใส่แหลมตองแปดใส่แหลมจรวดใส่แหลมปากแต่ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับสิบสองนิ้วนะครับผม แหลมสองนะครับผมกลางสองนะครับเป็นตู้เปล่านะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยนะครับนี่ครับด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับด้านหลังประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับขายแบ่งปันนะครับขายแบ่งปันขอท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับขอท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับ ตู้สิบสองนิ้วใบละนะครับพี่น้องใบละหกร้อยบาทพอนะครับใบละหกร้อยบาทนะครับขอท่านที่เข้ามารับเองได้นะตัวนี้เป็นไม้ยี่สิบมิลนะครับผมว่าค่าส่งน่าจะใกล้ๆกับค่าตู้เลยนะครับถ้าส่งนะครับถ้าส่งถ้าถ้าเป็นข้ามภาคผมว่า น่าจะสูสีนะครับกับค่าตู้นะครับไม่ต่ำกว่าสามร้อย สี่ร้อยนะครับอ่าก็คือมันไม่คุ้มนะครับพี่น้องนะครับอันนี้ขอขายแบบขาดทุนไปเลยนะครับพี่น้องนะครับท่านใดสนใจนะครับตู้สิบสองนิ้วสองคูณสองนะครับใบละหกร้อยบาทนะครับเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับสีระเบิดนะครับแล้วก็ตู้สิบห้านิ้วนะครับตัวนี้ก็น่าจะสองคูณหนึ่งนะพี่น้องนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ด้านหลังใส่แหลมอะไรผมไม่แน่ใจนะตัวนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นตู้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับมุมสูงๆนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นสิบห้านิ้วสองดอกนะครับอ่าส่วนแหลมผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่ตรงไหนนะครับตัวนี้ ก็จัดให้พี่น้องเลยครับขายราคาเดียวกันพี่น้องผมเอาแค่ใบละหกร้อยบาทพอนะครับเป็นไม้อัดแท้ ยี่สิบมิลนะครับผมตู้ไม่ผุไม่บวมนะครับไม่ผุไม่บวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตู้สภาพดีนะครับ นะครับ อ่ะคิดซะว่าขายไม้อัดแล้วกันนะครับพี่น้องนี่ อ่ะถ้าใครสนใจนะครับผมใบละหกร้อยบาทนะครับมีสี่ใบนะครับใบละหกร้อยบาทมีสี่ใบนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับตัวนี้นะครับขออนุญาตไม่ส่งนะครับพี่น้องฟังดีๆเด้อขออนุญาตไม่ส่งทุกกรณีนะครับแล้วก็มาที่ตู้กลางนะครับตู้กลางสิบห้านิ้วนะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับสิบห้านิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับนะครับมีทั้งหมดสี่ใบนะครับผมเป็นตู้พร้อมชุดแขวนนะครับสี่ใบนะครับพี่ครับ อ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับนี่ครับ นะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ นะครับปากเป็นปากแต่นะครับน่าจะใส่เก้าคูณเก้านะครับพี่น้องตัวนี้นะครับเก้าคูณเก้านะครับ อ่ะ นี่ครับ ตะแกรงเป็นตะแกรงแบบนี้นะครับตะแกรงแบบนี้เลยตามนี้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าตะแกรงปั๊มหรือเปล่านะครับ อ่ะเป็นตะแกรงฟิลเตอร์นะครับนี่ครับตามนี้เลยนะพี่น้องนี่ครับ ครับเหมือนเหมือนตะแกรงปั๊มนะครับพี่น้องนะครับ น่าจะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับนี่ครับ นะครับตามนี้เลยพี่น้องนะครับที่สวยนะครับตู้สิบห้านิ้วนะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับพร้อมชุดแขวนนะครับมีบาร์แขวนให้นะครับมีอุปกรณ์แขวนให้นะครับตัวนี้ถ้าส่งนะครับถ้าส่งนะครับ อ่าถ้าส่งนะครับสี่ใบนะครับสี่ใบ สี่พัน บาทนะครับอ่าสี่ใบ สี่พัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับถ้าส่งนะครับสี่ใบ สี่พัน บาทนะครับผมถ้าพี่น้องรับเองนะครับอ่ะผมเอาแค่ สามพัน บาทพอนะครับสี่ใบนะครับสี่ใบ สามพัน บาทนะครับอ่ะตามนี้เลยพี่น้องนะครับอ่ะถ้าใครสนใจนะครับผมถ้ารับเองเอาถูกๆพี่น้องนะครับผมสี่ใบ สามพัน นะครับด้านหลังเป็นเพจแบบนี้นะครับตู้ไม้อัดแท้นะครับสีระเบิดนะครับตัวนี้ เป็นไม้อัดแท้สิบห้ามิลนะครับ เนี่ยครับมีชุดแขวนให้นะครับพี่น้องมีชุดแขวนให้มีบาร์แขวนมีอุปกรณ์แขวนให้นะครับครบนะครับตัวนี้นะครับ รับเอง สามพัน บาทนะครับผมพร้อมส่ง สี่พัน บาทนะครับส่งได้ทั่วไทยนะครับผม และก็ ขาตั้งตู้นะครับพี่น้องขาตั้งตู้นะครับตัวนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เด้อพี่น้องนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ไอตัวตัวล็อกไม่มีนะครับ เลยใส่น็อตแทนนะครับใส่น็อตแทนนะครับตัวนี้จะมีครบนะครับ ก็ตั้งได้เลื่อนได้ปกตินะครับตัวนี้ขออนุญาตไม่ส่งเหมือนกันพี่น้องนะครับท่านใดสนใจนะครับผมคู่นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับคู่นี้สี่ร้อยบาทนะครับขอท่านที่สามารถเข้ามารับเองได้เท่านั้นนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีสินค้านะครับผมมาแบ่งปันพี่น้องนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนนะครับหรือว่ายังไม่เข้าใจนะครับผมรายละเอียดตัวไหนก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมยินดีให้บริการทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ